เอาซุปตามากเขาก็ต้องเป็นหูธรรมดา
อีหยัง
ท่านอภิมหาคะ
หลายเรื่อง
คือวันนี้ทางผู้จัดการของวงหมอลำเสียงวิหคของเราเนี่ย จะเริ่มตรวจเข้มตั้งแต่อาทิตย์นี้เป็นต้นไปคือทุกคนที่เข้ามาในบ้านพักนะคะ
เหรอ
ใครที่ไม่ได้อยู่ในบ้านพัก ใครเข้ามาเขาเอิ้นว่าหยังกว่าพี่ออส
สวอปครับ
ทุกคนต้องสวอปนะคะ
สวอต
ฮะ
สวอต
ไม่หยังกว่าพี่ออสบอกข่อยถึงเมื่อกี้
ทำไม่บอกยากก็จะเว้าซะ
สัญญาณก็ได้เว้นไหนอยู่ในคนนี้
หู
ทุกคนต้องสวอปนะคะ
สแควส
เพื่อความปลอดภัยของทุกคนค่ะ นะคะ ท่านอภิมหา
ว่า
ตอนที่อยู่ขอนแก่นท่านไปไหนมาบ้างคะ
โอ้หลายหม่องเลย ทั้งไปสารคามทั้งไปร้อยเอ็ด นะ ไม่หยัง จะเว้าก็เว้าขึ้นรถ ปิดปากไว้ไม่เฮ็ดปากมุบๆอยู่หั่น เพื่อสิฮู้จักนำอยู่หั่น
นี่คือคุณหมอประจำ บ้านพักสำนักงานหมอลำเสียงวิหคของเรา
ธรรมดาได้เรียนจบสัตวแพทย์
คือท่านเป็นหมอ <laughs> เรียนจบพยาบาลเรียนมาแล้วนะคะ โกหกแม่ว่าจะมาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนองหานนะคะ
แม่เราแม่เราเบิ่งคลิปนี้อยู่นี่
ได้บ่ล่ะ
แย่ดังติเลยเว้าอยู่นี่แย่อีหลีติเลย
บ่ได้ติ
โอ้เนาะ
เอาไม้สั่นเว้าได้บ่ว่าหัน
เว่าได้แม่
ติ
แย่อีหลีติเว้าอยู่นี่
เอาเขาแง่มาทุกคนเหรอแหม
โอ้จะให้กูมาเนาะหาขวไหม หักหักออกแค่ไหน
คำแนะนำนะคะ
ให้หายใจปกติ
เดี๋ยววัดเบิ่งก่อนวัดเบิ่งก่อน
อย่าจับ
วัดเบิ่งก่อนมันฮอดใส่
มันจับไม่ได้มันก็ลงไปในสุดๆคนละ
ไว้แค่นี้เส้นมันมีเส้นอยู่ หายใจปกติ
ว่าเป็นหรอกวะเบิ่ง
โอ้ย ถ้าน้ำตาสิแตก
เขาตรวจหมดแล้วหงายขึ้นดี
แง่แห้งแล้วถีบเด้
ๆเอาแน่
เคยเห็นหมอถือถีบปะ
แพ้ยาเบาบ่มวนกับน้อง
เดี๋ยว ตั้งหลักก่อนไหม
ตั้งใจกักๆก่อน
นี่กูตั้ง
มันบ่เป็นหยังดอกแม่แง่มาก่อน
เจ้าแง่อยู่เจ้าเท่าแล้ว
เอาแน่
ข่อยของก็วัยรุ่น
บ่ท่านได้แล้วกูสิเฒ่าอีกอยู่
เฮ็ดดังมาเด้อ
บ่ต้องไปจับเงยขึ้นดีๆบัดแนวอื่นกูบ่ให้ได้บอกตัวนี้
โอ้ย
ว่า กูจะมาลุ่นหยังน้ำ
ให้กูเห็นแต่ใน TikTok แน่
มันเป็นจังไดบุ เป็นเสียวๆฮ้อนๆ
เร็วน้ำยามันเสียนี่ก่อน
เอาสั่นเอา
พุ่นผู้หนึ่งกำลังมาพุ่นซุปก็สิได้แง่ หายใจปกติลูกหายใจปกติบ่เจ็บ
เอาละ
โอ้ย
ก็กินกับกันก็กินตำกล้วยป่ะ
ว่าไป
เอาตัวนั้นไปเอาอันนั้นไปบัดนี้แพ้
เอานี่เอา เชื่อว่ามันต้องใจ
ไปตำข้าว
แพ้นั่นนั่นขาวๆนั่นดิ
ขา15 นาที
สาวคือค่ะ
คันขึ้นสองขีดนี่ขึ้นเหี่ยวสีม่วง
ถึงท้องขีดก็ตั้งขั้นค่ะ
เอาแม่เห็นเขาเจ้าโพสต์ในเฟซหลายๆแม่ในวันเขาเจะไปตรวจคันแม่ นี่แม่แม่แด้มาฮะนี่
ไปกับยานที่เจ้าจุดว่าสั้น
ว่าแมนให้ความร้อนของโลกจะเข้ากันมันติดเกิน
มันบ่เกี่ยวกับความร้อนตัวนี้น่ะ เขาแย่
ยางตากแดดมันนี่ความร้อนขึ้น38
เขาแง่ดังไหมแม่แง่ดังเลย
ความร้อนไหม
มันบ่พออัน29มันจะขึ้นหยังย้อนตัวนี้
เขาแง่ดัง เขาไม่แง่เลยหรอกแต่ค่อยผมเรื่องก็
โดนกับไป
ก็ไปตัวนาเกลือ เงี้ยแต่ก่อนเราคุณหมอ
แง่ตะลู่จมูกดอกค่ะแนวรู้แนวอื่นบ่แง่ดอกค่ะ
กูถือว่าไอจาง
รู้แนวอื่นไปแง่เอง
ปากก็นมันแง่ปาก
หมอมึงรับนักศึกษาแพทย์ว่ากูจะแง่เอง
บัวตัว เขามีทีมอสมประจำกลุ่มค่ะ
เงี้ยเลิกปันไดนี่
มันมีขีด
เลิกตื่นนี่จนว่าไอเลย เอามาจะเสีย
ปากเออสิว่าไอแต่
ไอแล้ว
ว่าไอดอกปืนเขาแง่เขาคือบ่ไอ
กระดาษมือสอง
มือสองไปเอาเขาด้วย
ไอยี่ดีไปไอคนนึงอ่ะถ้าน้ำตาแตก
มือหนึ่งไม่บอติดมือหนึ่ง
มือไม่ได้มือสองมือสองเหมือนกันว่าเอา
มีอยู่แม่มือหนึ่งนะมีอยู่
คิดถูกก็ใช่เอามือสองกันน่ายซ่าเนาะ
เอานี่เอา
นี่แม่
ขอบคุณค่ะ
อย่าไอนะ
หายใจปกติแล้วเนี่ยบ่ต้องกัน
แม่คือสั้น
คันเจ้าไอเจ้าเขาสิแง่ไหมได้ไหม
ถ้าน้ำตาแตกก็คือกลืนน้ำลายนะคะ
เดี๋ยวจะเพิ่ม
อะไร
ยับโตมาอีกเนี่ย
หลายเรื่องก็คุยอีก
อย่าง
เงียนหน้าขึ้นนิดนึง
แง่ดังก็แง่ดังสิ
แม่แม่แม่
อย่าจับไว้แม่
นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียวอีกนิดเดียวแม่จะจับเอามือออก
เอามือออกนิดเดียวนิดเดียว หายใจลึก
สัญญาของคนแต่กูเจ็บกูดีเดียว
ๆหายใจลึกๆหายใจลึก
คิดว่าอะไรไอ้วัดอันจับเก้าอี้ฟาดหมอน
ๆนะคะ
จับเก้าอี้ฟาดตะเลียตนหมอเนาะ น้ำตาแตกบ่แม่
น้ำตาแตกน้ำตาแตก
ให้เลยค่ะ
เอาเก้าอี้ฟาดหมอมันนี่
เอาเบากันนะแนวอื่นไปหยังก่อน
บัดนี้อื่นไงแล้วก็เนี่ยกูเขาบ่น้ำตาแตกว่ะ